ผมมีความร่วมมือกับ Crypto มาตั้งแต่ยุคแรกๆ คุณ CK Cheong CEO ของแพลตฟอร์ม Fastwork เผยพอร์ตสุดอลังของตนในงาน Thailand Blockchain Week 2025 ที่ทำให้วงการ Crypto ไทยต้องตกใจ คุณ CK เปิดเผยว่าเขาสนใจ Bitcoin ตั้งแต่ราคายังไม่ถึง 1,000 ดอลลาร์ และได้ลงทุนระยะยาว 5-10 ปีการลงทุนนี้ได้ผลตอบแทนอย่างเหนือคาดการณ์ ตอนนี้คุณ CK ถือมากกว่า 1,000 BTC และหากเทียบกับราคาปัจจุบันพอร์ตของเขามีมูลค่ามากกว่า 3,300 ล้านบาท แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดคุณ CK ยังเป็นผู้ลงทุนแรกเดิม ใน Solana ตั้งแต่ราคาเพียง 0.25 ดอลลาร์ด้วยเงินลงทุนเพียง 10 ล้านบาท เขาถือครองกว่า 1.33 ล้านเหรียญโซล และพอร์ตนี้มีมูลค่าราว 8,000 ล้านบาท ในปัจจุบัน รวมทั้งหมดพอร์ต Crypto ของคุณ CK มีมูลค่ากว่า 11,000 ล้านบาท ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในวาฬ Crypto ไทย ที่ถือสินทรัพย์ดิจิทัล ระดับมหาเศรษฐีอย่างแท้จริง หลังจากการเผยแพร่ข่าวนี้ชาวเน็ตแชร์และคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามแต่บางคน ก็เหมือนจะไม่เชื่อในคำพูดของคุณ CK อย่างไรก็ตามคุณ CK ได้ออกมาเน้นว่า เขาไม่อยากให้คนมาสนใจว่าเขามีเงินเยอะแค่ไหน แต่อยากให้สนใจว่า CK จะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นได้ไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยมากกว่า การเผยแพร่พอร์ต Crypto ของคุณ CK ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความเชื่อมั่น ในศักยภาพของ Crypto แต่ยังส่งผลต่อมุมมองของวงการ Crypto ไทยว่า Crypto ไม่ใช่แค่เครื่องหมายของการเก็งกำไร แต่ยังมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศไทยอีกด้วย คุณคิดอย่างไรกับการลงทุนของคุณ CK ใน Crypto คุณเชื่อว่า Crypto จะมีผลต่อการพัฒนาประเทศไทยอย่างไร มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางความคิดเห็นของคุณเลย